อื่นเขาบอกว่าไม่มีเวลามาเอาเงินมาให้คุณพี่จงรักว่าไงอ่ะ
แล้วแล้วจะมีทางทางทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่จงรักตอบผมก่อนสิ
ทางออก ค่ะ
เออคุณพี่จงรักพอใจไหมล่ะถ้าลูกถ้าลูกหนี้คุณพี่จงรักมาตอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออวิธีแก้ปัญหานะครับคุณพี่จงรักครับ
ค่ะ
ตัวคุณพี่จงรักเองเนี่ยถ้าจะไปขอกู้พวกบัตรเครดิตอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับประวัติของพี่จงรักครับ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับสามียกเว้นว่าพี่จงรักเนี่ย ไปกู้ร่วมกับบัญชีของสามี
ค่ะ
นะครับถ้าพี่จงรักไปกู้ร่วมกับบัญชีของสามีเนี่ย ประวัติของสามีของคุณพี่จงรักก็จะเข้ามาอยู่ในประวัติของพี่จงรักด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปกู้ร่วม นะครับไปเป็นลูกหนี้ร่วมนะครับประวัติใครประวัติมันไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
ผมเข้าใจว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่า ให้เดานะครับจากข้อมูลที่รู้แค่นี้เนี่ย ต้องมีบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่คุณพี่จงรักเนี่ยไปกู้ร่วมกับสามีแน่ๆอ่าพอมีปุ๊บเนี่ยเวลาแบงค์เขามาดูของคุณพี่จงรักเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าบัญชีนั้นมันเป็นของใคร
มี มีค่ะมีมีบัญชี อ๋อค่ะ
เพราะว่าคนไปผ่อนเนี่ยเขาไม่รู้ใช่ไหมครับเขารู้แต่ว่าเงินเข้าไม่เข้าถูกไหมครับ
ค่ะ
พอคนหนึ่งไปผ่อนตะกุกตะกักเนี่ยมันก็มีปัญหาถึงอีกคนหนึ่งเพราะเขาแยกไม่ออกว่าไอ้คนที่ผ่อนไม่ตรงเนี่ยผ่อนเลื่อนเวลาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันเกิดจากตัวของสามีคุณพี่จงรักหรือตัวคุณพี่จงรักเอง นึกออกไหมครับ
ค่ะทราบค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับหนึ่งไปปิดบัญชีของคุณพี่ผู้ชายเสีย
ค่ะ
แล้วไม่ต้องให้แกใช้สินเชื่อ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าแกใช้เนี่ยแกก็จะมีวัฏจักรของการใช้แบบนี้ซึ่งไม่เป็นผลดีเลย นะฮะเหลือแค่หนึ่งบัญชีนะครับแล้วก็คุณพี่จงรักก็เอาใบปิดบัญชีนั้นไปอธิบายกับคนที่เราไปกู้
ค่ะ
ว่าไอ้ตอนที่มันเกิดเกิดเป็นแบบนี้ นะครับแล้วให้ดูบัญชีอื่นที่เหลือบัญชีอื่นที่เหลือที่ไม่ใช่บัญชีของแฟนคุณพี่อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วชำระครบตรงใช่ไหมครับไม่ผิดเพี้ยนเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเอาประวัติของคุณพี่เนี่ย ก็คือตรวจเครดิตบูโรของคุณพี่เนี่ยนะครับแล้วชี้แจงเฉพาะบัญชีที่เป็นปัญหาว่ากู้ร่วม แล้วจึงเกิดปัญหา
ค่ะ
แต่ต้องปิดบัญชีกู้ร่วมนั้นก่อน นะครับสองเอาบัญชีที่เหลือไปโชว์ว่าบัญชีที่เหลือที่เป็นอยู่ในชื่อของคุณพี่จงรักไม่มีปัญหาสามเอาเงินออมไปโชว์ให้เขาดู ว่าฉันมีเงินออมนะฉันค้าขายฉันมีรายได้
ค่ะ
อ่าคุณพี่จงรักค้าขายป่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
โอเค
อืม
เอาเงินเอาเงินเข้าเงินออกที่สถาบันการเงินที่เราจะไปกู้ครับ
ค่ะ
ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้คนก่อปัญหาแต่คนก่อปัญหาเป็นอีกคนนึงแต่ประวัติเขาเนี่ยดันมาเป็นมาเปื้อนประวัติเรา
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าคุณพี่ทำถ้าคุณพี่ไม่ทำวิธีนี้ปัญหามันไม่หยุดนะครับมันเหมือนคนคนหนึ่งเป็นไข้หวัดและอีกคนหนึ่งก็ไปอยู่บ้านด้วยกันมันก็ติดหวัดกระเสาะกระแสะอยู่ตรงนั้นอ่ะหมอตรวจเท่าไหร่เช็คเท่าไหร่มันก็ไม่หายอะครับ
อืม ติดเลยครับ
ค่ะค่ะ
เข้าใจเข้าใจประเด็นที่ผมพูดใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
โอเค
ครับ
แล้วก็ก่อนจะไปคุยกับแบงค์ใหม่เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับแล้วไปอธิบายเขาก่อนอย่าให้เขาตั้งคำถามมาที่เรานะครับ
ค่ะ
อธิบายเขาก่อนอย่างอย่างอย่างชัดเจนอันนี้จะช่วยเราได้ที่สุดครับ
ค่ะค่ะ
ครับ เอาละ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณพี่จงรักครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณจงรักครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอาละครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดที่เห็นได้เยอะครับว่าพอเราไปกู้ร่วม
ฮะ
บัญชีกู้ร่วมสมมุติผมกับคุณอิทธิพัฒน์กู้ร่วมกัน
ครับ อืม ครับ
บัตรเครดิตบัตรเครดิตใบนี้
อืม
บัญชีคุณอิทธิพัฒน์ก็มี
ครับ
บัตรของผมก็มี
ครับ
ถูกไหมครับทีนี้ผมไม่จ่าย
ฮะ
แล้วคุณอิทธิพัฒน์ไม่ได้ไปจ่ายแทนผม
ก็ติดเป็นไข้หวัดกัน
มัน เออมันก็กลายเป็นเพราะเพราะเขาเพราะแยกไม่ออกเพราะมันกู้ร่วมฮะ
ครับ แปดเปื้อนกันไปฮะ ครับ
มันกู้ร่วมมันมันไม่ได้บอกว่าอันนี้ใครแจกจ่ายยังไงมันเป็นข้อตกลงของคนกู้ร่วมกันเองครับ
อ่า ครับ ครับ เอาละครับ มีอีกสายหนึ่งมารอนะครับ คุณทัศมาพันธ์ครับ สวัสดีครับ คุณทัศมาพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ คือมีปัญหาอย่างนี้นะคะท่านอาจารย์ คือว่าอ่าดิฉันเนี่ยเอ่อคือสามีของดิฉันเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายใบนะคะ
ครับ
ซึ่งบัตรทุกใบเนี่ยเป็นชื่อของสามีหมดเลยนะคะ แล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้ทราบข่าวมาว่าสามีเนี่ยไปมีผู้หญิงคนใหม่และทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าคือดิฉันกับสามีเนี่ยจดทะเบียนกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ทีนี้ปัญหาเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยเริ่มตามมาคือเขาเริ่มทวงหนี้
อืม
อ่า
สามีแล้วก็ล่วงเริ่มทวงหนี้มาที่ดิฉันด้วย
ครับ
นะคะ ส่วนทรัพย์สินเนี่ยซึ่งมีบ้านมีรถมีอะไรเนี่ยนะคะ ก็ผ่อนร่วมกันแต่ชื่อส่วนมากเนี่ยจะเป็นชื่อสามี ทีเนี้ยบัตรเครดิตที่โทรมาทวงเนี่ยเขาโทรมาหาสามีนะคะ ที่บ้านทีนี้ไม่เจอค่ะเขาก็มาทวงถามดิฉันว่าเป็นภรรยาหรือเปล่าซึ่งดิฉันก็บอกว่าใช่เขาก็เลยทวงถามกับดิฉันว่าสามีของคุณเนี่ยมีหนี้บัตรเครดิตนะ
ครับ ครับ
ต้องใช้นะอ่าถ้าไม่ใช้เนี่ยจะดำเนินการขึ้นศาลจะถูกดำเนินการฟ้องโดยโดยเหมือนมีลักษณะ ฝากฝากไปถึงสามีค่ะว่า
ฝากข้อความไว้ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มา
อืม
<coughs> ค่ะฝากมาว่าถ้าสามีไม่ไปชำระเนี่ยทางแบงก์จะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดิฉันเนี่ยเป็นเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะจะ
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะต้องถูกดำเนินคดีไปกับสามีด้วยไหมคะ
เอ่อเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
เอ่อใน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 เรื่องที่คุณสามีไม่ไปใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องของแกละที่แกจะต้องรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สถาบันการเงินเนี่ยเขามีสิทธิ์ฟ้องนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกหนี้แล้วไม่ไปใช้หนี้ก็ต้องฟ้องนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาฟ้องมาแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมา ทรัพย์สินส่วนไหนไปของคุณสามีทรัพย์สินส่วนไหนไปของคุณพี่นะครับนะครับ
แต่ทีนี้ทรัพย์สินนี่คือเราผ่อนร่วมกันนะนะคะแต่เป็นส่วนแต่จะเป็นชื่อของสามีอะค่ะ
ก็ก็มันก็มันก็จะคือพูดง่ายว่ามันจะก็จะเดือดร้อนตามมาครับเวลานี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไปเจรจาดีที่สุดนะครับ การที่เราเป็นหนี้แล้วเราไม่ใช้หนี้แล้วแล้วแกไม่ทำอาชีพอะไรเลยเหรอครับ
แกทำงานค่ะเป็นโทษนะคะเป็นข้าราชการนะคะ
อ้าวถ้าอย่างนี้ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่าถ้าแกทำงานแล้วแกเป็นข้าราชการนะครับ
ค่ะ
แล้วแกแล้วแกไม่ไปชำระหนี้แล้วมีคดีความเนี่ย มันจะมีปัญหาต่อถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ของแกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องบอกกันให้ชัดเจนนะครับว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเงี้ยแล้วตัวแกเองแกเป็นหนี้บัตรนะครับมันนี่ไม่มีหลักประกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาฟ้องเนี่ยเกิดเขาฟ้องล้มละลายขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ไอ้เรื่องพี่ผู้หญิงจะโดนด้วยเนี่ยก็คงก็คงไม่โดนหรอกครับแต่ทรัพย์สินที่หามาร่วมกันเนี่ยก็อาจจะโดนไปนะครับมีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของทรัพย์สินผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าข้อมูลมีมีมีเท่านี้ประเด็นผมอย่างนี้ครับผมคิดว่าในเมื่อเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็ทำงาน
ครับ
เอ่อโอกาสที่จะสูญเสียงานหรือสูญเสียตำแหน่งหน้าที่มันมีอยู่สูงถ้าถูกฟ้องร้องนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเรื่องแบบนี้ผมคิดว่า เอ่ออย่าให้ถึงตอนสุดท้ายมันมุมเข้ามุมอับแล้วถึงไปแก้นะครับวันนี้รีบไปเจรจาเขาเสียนะครับคุณพี่ผู้หญิงก็ก็ต้องค่อยๆพูดกับแกครับว่าแกต้องไปจัดการไม่อย่างนั้นเนี่ยมันแลกมาก็ไม่คุ้มอะครับ
ค่ะ ไม่ค่ะคือดิฉันคือตอนนี้ที่ทราบมาว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่อะนะคะเขาคงใช้เงินจำนวนนี้ไปกับผู้หญิงคนใหม่ด้วย
ครับ อันนี้ไม่รู้อะครับคุณพี่แก
ค่ะคือตัวดิฉัน
ครับ
ดูละครเยอะไหมครับดูละครมาก
เอง ค่ะ คือคือตัวดิฉันเนี่ยอยากจะทำการฟ้องเขาแล้วก็แบ่งสินสมรสแบ่งสมบัติก่อนที่เขาจะมีปัญหาในเรื่องบัตรเครดิตเนี่ย
โอ้ ผมผมว่าอย่างนี้ครับจะจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องเรื่องแตกหักเนี่ยเราต้องนึกถึงนึกถึงอีกเยอะครับนึกถึงเยอะๆครับผมว่าคนเราอาจจะหลงพลาดพลาดหลงไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองลองคุยกันก่อนดีไหมนะครับ
อืม
ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงคือข้อดีของของราชการเป็นอย่างนี้ครับคือ
ค่ะ
รายได้เขาจะมาแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันพอจะเป็นไปได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่ายังไงเนี่ยคุณพี่ผู้ชายก็น่าจะนะครับน่าจะกลับมามีวินัยเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นะครับนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันเดินไปเดินไปเรื่อยๆแล้วพอเข้ามุมอับแล้วมันมันมันลำบากครับเวลาการแก้ปัญหาครับ
ครับ อืม
อืม
นะฮะลองคุยกันสักตั้งให้ให้เข้าใจตรงๆกันสักหน่อยครับ
แล้วถ้าคุยกันแล้วไม่เข้าใจอะคะ
แกต้องมีแกต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แกเกรงอกเกรงใจแกต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
นะครับใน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 ที่ผมเคยเคยให้คำปรึกษาเคยมาที่ออฟฟิศผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อคุณผู้ชายก็เป็นอย่างนี้ครับแต่แกกลัวพระพระที่แกเป็นพระอุปัชฌาย์แกฮะ
อืมค่ะ
คุณสุภาพสตรีก็ไปเชิญพระอุปัชฌาย์แกมามาเทศให้ฟังเลยครับแกก็กลับตัวได้
อืม ครับ
คนเราทุกคนมีที่พึ่งนะครับ ลองดูครับว่าแกกลัวใคร
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้โทษนะดิฉันต้องไปหาผู้ใหญ่ที่เขาเคารพคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็ต้องหาจนเจอครับว่าตรงไหนอะครับเขากลัวใครก็ตรงนั้นนะครับ
อ๋อค่ะแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วจะช่วยได้ใช่ไหมคะ
น่าจะนะแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะที่จะดำเนินการอะไรนะครับนึกถึงนึกถึงครอบครัวไว้ก่อนนะครับ
เหรอคะ
อืม
ค่ะ
ครับเอาละครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณทัศมาพรครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กรณีของคุณทัศมาพรนี่มีอะไรที่เราต้องคุยกันอีกหลายหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องของ
ผมเรียนอย่างนี้ครับเนี่ย เรื่องนี้ครับที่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 สภาพัฒน์เขากลัว
การจะหนีเอาตัวรอด ครับ
พอเราค้างชำระค้างชำระ
อืม
คนที่เป็นหลักของครอบครัวค้างชำระและมีหนี้สิน
ครับ
ในที่สุดปัญหามันจะเป็นปัญหาสังคม
เป็นปัญหาสังคมแล้วก็เป็นปัญหาครอบครัวอย่าง
แล้วมันก็ไปลง
คนที่เป็นหนี้คนที่เป็นหนี้นี่คือถูกทวงก็ต้องไม่สบายใจอยู่แล้ว ไหนปัญหาภรรยาจะมาฟ้องอีก
คนที่อยู่แวดล้อมนะครับคนแวดล้อมมันก็มีเหมือนมันเหมือนเราถ้าเกิดเรามีคนเจ็บป่วยขึ้นมาในบ้านเนี่ยเราทุกข์ทั้งบ้านนะ
ครับ อืม ครับ
บางทีคนเจ็บเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะแต่เราเนี่ยคนคนที่ไม่เจ็บอะทุกข์เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้น
ก็ อ่า ครับ ก็เดี๋ยวเราพักกันไว้ช่วงนี้สักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวยังมีช่วงที่ สาม ที่จะมาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับคนที่จะโทรมาปรึกษาก็ตามเบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับ พักกันสักครู่หนึ่งครับ